เอาละครับผมมาสู่คลิปต่อไปนะครับผม Appcelerator เนี่ยมันสามารถที่จะ เอาเว็บไซต์อะที่แสดงออนไลน์อะ มาแสดงบนแอปของเราได้ด้วยนะครับ คุณสมบัติของ Object ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า WebView ครับ ชื่อก็บอกนะครับว่า WebView ซึ่ง มันก็จะทำการ ดึง หน้าเบราว์เซอร์ มาแสดงเว็บไซต์ที่เราใส่ URL ไป ได้โดยการกำหนด URL นะครับผม จะลองสร้างดูนะ สมมติว่าผมจะเอา Google แล้วกัน ก็เอา URL Google มา บอกว่าอยากให้ Google เนี่ยมาแสดงหน้า แอปเราเนี่ย ดึงมาได้ไหมนะครับ ผมก็จะลองดู ตอนนี้คือที่ผมสร้างเนี่ย ก็จะเป็นตัวแปรชื่อว่า WebView แล้วก็ Object เนี่ย ที่ใช้ก็เป็น TIUI create WebView โดยที่เรียก URL ของ Google มานะครับ ซึ่งผมก็ต้อง add ตัวของ WebView เนี่ย ใส่ไปใน main window ด้วย นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าผมได้ประกาศตัวของ view ที่ชื่อว่า header view แล้วนะครับผม แล้วก็ main window เนี่ย ผมใส่เป็น layout vertical นะครับ ถ้าหากว่าใครสงสัยว่า เฮ้ย layout vertical เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านะครับผม โอเค โค้ดผมน่าจะพร้อมแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะลองรันดูครับ จะเห็นว่า Google นะครับ มาแล้ว ก็คือว่ามันจะดึง ก็คือมันเป็นอะไรดีอะเขาเรียกว่าต้องต่ออินเทอร์เน็ตอะถึงจะสามารถเปิดเว็บไซต์ได้อะไรเงี้ยครับผม ก็คือเป็นคล้ายๆเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเอามาใส่ แบบนี้ แล้วก็ ส่วนพื้นที่สีแดงข้างบนเนี่ย มันก็คือ view ที่ผมใส่ไปก่อนหน้านี้ นั่นหมายความว่า ผมได้สร้าง Windows ตัวหนึ่ง และใน Windows เนี่ย ก็มี View ที่เป็นสีแดงพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งถัดมาเนี่ยเป็นส่วนของ Web View นะครับ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนเป็น URL อื่นก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถ เปลี่ยน หน้าเบราว์เซอร์นะครับ URL ยังไงนะครับ ผมจะสร้างปุ่ม ขึ้นมาใส่ไปใน header view ครับ 2 ปุ่ม ผมก็ใส่ตัวแปรสร้างไปว่า ตัวแปรนี้นะครับว่า ผมต้องการให้มัน สร้างแค่ 2 ปุ่ม ผมก็ใส่เป็น 2 มันก็จะวิ่งแค่ 0 กับ 1 นะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างลูป ได้แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะต้องเพิ่ม ผมตั้งชื่อว่า btn web url แล้วกันนะครับ Create button นะครับ ตัว title เนี่ย จริงๆ ถ้าผมใส่คำว่า go Google เนี่ย มันก็จะเป็น ออกมาเป็น Google 2 ปุ่มนะครับ ผมต้องใส่ไปใน array ไว้ แต่ว่าผมต้องการ 2 ปุ่มนั่นก็คือปุ่มคำว่า go Google กับ go Facebook นะครับ ผมจะสร้างตัวแปร array ตัวหนึ่ง เป็น btn array นะครับ go Google กับ go Facebook ตรงนี้เนี่ย ผมจะเรียกค่า i ออกมานะครับ โดยที่ ตัวของ view เนี่ย ถ้าผมไม่ได้ใส่ layout เนี่ย มันก็จะมากองอยู่ตรงกลาง ผมก็ต้องใส่เป็น horizontal นะครับ เดี๋ยวลองรันดูก่อนว่าจะเป็นยังไง จะเห็นว่าผมได้ปุ่มมานะครับ Go Google กับ Go Facebook นะครับ แต่ว่ามันไปชิดซ้ายบนเลยอะ ผมกำหนด background ให้มันก่อน ตัว Height ผมใช้เป็น 100% เลยแล้วกันนะครับ ความกว้างก็ 50% น่าจะได้ 2 ฝั่งพอดี เดี๋ยวกันนะ 100 ต้อง 100% ถ้า 100 มันจะเอาหน่วย ไม่มั่นใจว่าเป็นหน่วย DPI หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นหน่วย Pixel ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ส่วนใหญ่ผมใช้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าแต่ละสเกลมันจะได้ออกมาเหมือนๆกันนะฮะ ในแต่ละแพลตฟอร์ม โอเค ผมได้ 2 ปุ่มแล้ว ซึ่งมันก็ถูกแบ่งหาร 2 พอดีนะครับ ครึ่งกับครึ่ง ตอนนี้เนี่ย ตัวเว็บ วิวของผมเนี่ย ที่ผมใส่ไปเป็นเว็บไซต์หลักก็คือ Google นะครับ ผมต้องทำการเพิ่มคำสั่งว่าถ้าผมคลิก Go Google เนี่ย ให้ตัวของ Web View เนี่ย URL ให้เป็นดึง URL Google มานะครับ ถ้าผมบอกว่า Go Facebook เนี่ย ให้ดึง URL Facebook ออกมานะครับ วิธีการก็คือว่า ผมก็จะใส่คำสั่ง add event listener นะครับ แล้วก็สร้างเงื่อนไขนะครับ ถ้าตัว title เนี่ยเท่ากับ Google นะครับ ให้ตัวของ Web View เนี่ย เดี๋ยวผมขอย้ายตัวแปร Web View ไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ แล้วก็ย้ายตัว add เนี่ยไว้ข้างล่าง จะได้รู้ว่าอะไรเพิ่มก่อนเพิ่มหลังนะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ยถ้าคลิกปุ่มแรกเนี่ยให้มันไปที่ Google นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองรันดูก่อนนะครับว่า work ไหมเหมือนกับว่า URL Facebook ไม่ใช่ URL นี้หรอ เดี๋ยวผมเดี๋ยวกันนะ Facebook มัน เอ๊ะ Facebook มันกันไม่ให้เปิดหรือเปล่า โอเค ผมลองพันทิปดูแล้วกันนะครับ โอเค น่าจะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่มันโหลดไม่ทัน ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นคำสั่ง ในการ รีโมทตัวของ WebView นะครับ สลับ URL ไปมา เหมือนกับว่าถ้าแอปเราเนี่ยอยากดึง หน้าเว็บมาโชว์ว่าเฮ้ย เรามีเว็บไซต์ของเราครับ แล้วก็มีข้อมูล เราสามารถดึงตัวเว็บไซต์มาโชว์ในแอปเราได้ โดยใช้คำสั่ง WebView ครับ โดยการรีโมทมันผ่านตัวปุ่มครับ คลิกตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน URL เป็น WebView ตัว URL ที่เราต้องการออกมา ตามตัวอย่างที่ผมได้เขียนโค้ดไว้นี้นะครับ ลองประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับผม